เดี๋ยวพักไปสบายแล้ว เดี๋ยวแต่เราลำบาก
13:29 นาทีครับทางเพื่อนๆ ก็มีนำขวัญแล้วก็มี น้องแก้วแล้วก็กำลังอาสาสมัคร ศูนย์พรบางขุนเทียนก็ มาช่วย แต่งตัวแล้วก็จะมีการเคลื่อนย้ายไปที่วัดสแกงามนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ยังรักและอาลัยน้องตั้มนะครับน้องตั้มก็ได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับที่โรงพยาบาลผู้สูงอายุ บางขุนเทียนนะครับวันนี้ทางญาติก็จะเคลื่อนย้าย ร่างไปบรรจุ โรงเย็นไว้ก่อนนะครับจะรดน้ำศพแล้วก็บรรจุโรงเย็นไว้ก่อน เพื่อที่จะเตรียมสวดอภิธรรมในวันที่3นะครับที่3เนื่องจากช่วงนี้ก็ทางญาติก็ยังไม่พร้อมที่จะสวดคืนนี้แล้วก็ฌาปนกิจวันพรุ่งนี้ก็ยังไม่พร้อมนะครับ เนื่องจากเป็นวันพระใหญ่ครับพรรษา ก็อยู่ระหว่างจะเดินทางไปที่วัดสแกงามครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่มารับร่างของน้องตั้มนะครับน้องตั้มชอบใส่ชุดอาสานะครับเคยเป็นอาสาสมัครมาใจรักนะครับ วันนี้ก็ สวมชุดให้แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 097 123 659 นะครับ
เพราะว่า